มากันเต็มค่ายครับ อายุเท่ากัน
โอ้โหแข้งซ้ายครับหนักจริงๆครับดูครับซ้ายอัดซ้ายเบิ้ลเข้าไป โอ้โหซ้ายเตะหนักๆครับ เจ้าพระยาหรืออาลี
อ่าครับเริ่มจะหวดหนักๆมีลูกหมุนลูกศอกปัก อ่าอ่า ไม่หันหลังครับต่อยมวยไทย
เปิดนะครับจะคอยเตือนครับห้ามหมุนเป็นวงกลมครับ สายตัดเข้าไปโอ้ยดูครับหมุนไปหมุนมาโดนอีกแล้ว ส่งมาทดสอบอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับอาลีมัมคอสราวีครับ
โดนแน่ครับ
โอ้โหแบบนี้แหละครับ
นี่ครับ แข้งมันจะยาวกว่ากำปั้นนะครับ
หันหลังอีกแล้วครับหันหลังก็เจอศอกสิครับแบบนี้ โอ้โห ซ้าย แม่เสียซะงั้นเอา แข้งซ้ายเริ่มจะเอาอยู่เลยครับเจ้าพระยา อยู่ได้ด้วยแรงใจแล้วก็แรงฮึดเลยครับ
อ้าว สายอย่างเดียวจริงโอ้ยขยโยกขยเยกหมดแล้วครับสะดุ้งโหยงแล้วอ้าว จะทิ้งขวาครอส
นี่แหละครับเห็นแล้วครับเจ้าพระยาโอ้โหลูก
ชาญของอาลี โอ้ยโดนแทงซ้าย แทงซ้าย
อยู่ไม่อยู่ครับเข่าของเจ้าพระยาครับมาเป็นชุดแล้ว อื้อหือมาเป็นตอร์ปิโด
ข้อสำคัญต้องยกบังนะครับไม่ให้ตกใจครับ นี่ครับไม่ไม่โอ้โหไม่ยกบังนี่จะเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนโคนขาเข้าไปอีกแล้วโอ้ย เจ็บแทนอาลีแล้วครับตอนนี้โอ้ยสามแข้งเนื้อเนื้อ แต่ว่ายังกัดฟันเอาโดนซ้ายอีก เลยครับแม่กลายเป็นมวยซ้ายเสร็จแล้วโอ้
โอ้ ย
ยตาค้างเลยครับ เต็มตีนเตี่ยครับภาษามวย เต็มเต็มแข้งเลยครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับโดนตรงไหนครับ
นี่แหละครับจังหวะแกก้มลงไปเลยครับแล้วก็เจอจ้ริงๆเลยครับแบบนี้
โอ ย หลายช็อตแล้วครับไปก้มแบบนี้อันตรายอย่างที่เรียนไว้นะครับโดนเต็มคางเต็มหน้าเลยหรือเปล่า ต้องยก